ถ้าไม่บอกนึกว่าห้องสอบปลายภาคนะคะแต่ว่าห้องสอบที่ไหนอ่ะจะมีผักทุกภาคของไทยแบบนี้ แล้วก็น้ำพริกค่ะ 16 ถ้วยเล็กๆ เสิร์ฟมาให้ชิมนะคะ จนเติมน้ำแก้เผ็ดกันแทบไม่ทันแล้วค่ะ นี่คือกิจกรรม Workshop Sensory Test ถอดรหัสรสค่ะ ครั้งแรกของไทยเลยที่เราท้าการทดสอบน้ำพริกกับเครื่องเคียงที่คู่ควร น้ำพริกชนิดไหนค่ะ กินกับข้าวกับผักหรือว่าเครื่องดื่มอะไรถึงอร่อย อย่างเช่น คุณแม่เสื้อเขียวคนนี้นะคะ อดีตแม่ครัวไทยในร้านอาหารที่อเมริกา แม่บอกว่าผักกั้นจองเนี่ยกับน้ำพริกคั่วทราย กินคู่กันแล้วรู้สึกขมฝาดไปหน่อยไปด้วยกันไม่ได้ แต่ถ้าเอาผักกั้นจองไปกินกับน้ำพริกปลาทู อันนี้ผ่านนะคะ บางคนลองแจ่วดำครั้งแรกแซ่บนัวเข้ากันดีกับข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวดอยค่ะ ส่วนนักศึกษาปริญญาโทชาวจีนที่กำลังศึกษาวิจัยเรื่องอาหารของไทยค่ะเธอได้เรียนรู้ภาษาจากชื่อน้ำพริกด้วย บอกว่าพบนะคะวัตถุดิบเนี่ยสามารถบอกวิถีท้องถิ่นได้ด้วย ชวนเปิดประสาทรับรสแล้วก็กลิ่นกันเต็มที่เลยค่ะ ต่างคนเนี่ยไม่ต้องตอบตรงกันนะคะ แต่ว่าปลายทางของการทำ test ค่ะ โต้โผกิจกรรมอาจารย์ต้น อนุสรณ์ติปยานนท์ food activist และก็นักเขียน ผู้ศึกษาศาสตร์และศิลป์ของอาหาร เขาจะรวบรวมค่ะเป็นหนังสือขยายการรับรู้การกินน้ำพริกนะคะ คาดว่าจะออกมาปลายปี 2567 ค่ะ อาจารย์ต้นเนี่ยยังตื่นเต้นนะคะ ที่กิจกรรมนี้มีคนสนใจเรื่องน้ำพริกหลากหลายเลยค่ะ ทั้งนักวิชาการนักศึกษาหกรรม คนทำอาหารชาวต่างชาติ สะท้อนว่ามาถูกทางนะคะ เปิดโลกการเรียนรู้เรื่องพริก ก่อนเริ่มรายการยกพลคนน้ำพริกค่ะ
ครับ ThaiPBS เนี่ยทำให้เราได้เห็นมุมว่าโอ้โหจริงๆมันมีคนสนใจเรื่องน้ำพริกเรื่องของที่กินคู่กับน้ำพริกเรื่องของการขยายการรับรู้น้ำพริกเนี่ยตื่นเต้นมากครับเป็นแบบแล้วทุกคนมาด้วยใจแบบอยากจะเรียนรู้จริงๆโอ้ถือว่าแบบ over success อ่ะน่าเสียดายว่าจริงๆแล้วเรื่องน้ำพริกเนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่งคนไทยรู้จักดีนะแต่ว่าเอ๊ะทำไมเรารู้จักวงศาคณาญาติหรือว่าเรื่องราวของน้ำพริก จากภาคต่างๆน้ำพริกจากชาติพันธุ์ต่างๆน้อยเกินไป
การจับคู่เมื่อกี้เนี่ยเขาให้มีจับคู่ทานกับข้าวนะคะ มีจับคู่ทานกับข้าวเนี่ยในความรู้สึกก็คือว่าข้าวทุกชนิดทานกับน้ำพริกได้ แต่ข้าวที่ไม่เหมาะเลยก็คือข้าวเหนียวดำเพราะว่าข้าวเหนียวดำเนี่ยมันมีความเป็นเม็ดที่แยกๆผักก้านจอง ไปทานกับน้ำพริกคั่วทราย อันนี้ไปด้วยกันไม่ได้เด็ดขาด มันมีความขมความฝาด แต่ว่าถ้าเอาก้านจองไปทานกับน้ำพริกปลาทูอร่อย
อันแรกก็คือสนใจชื่อน้ำพริกค่ะเพราะใช่ค่ะเพราะว่านอกจากมีชื่อว่าน้ำพริกแล้วยังมีชื่อว่าแจ่วป่นที่แล้วก็มีน้ำชุบอะไรค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้ภาษาแล้วก็วัฒนธรรมไทยอย่างเช่นวัตถุดิบที่ใช้ในทำน้ำพริกมีปลาทูมี กุ้งอะไรที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทยค่ะ
การชิมค่ะยังไม่จบแค่ครึ่งเช้านะคะ เพราะว่านิทรรศการด้านหน้างาน แล้วก็ศิลป์สโมสรเสวนาในรอยรสพริกก็ชิมกันได้อีกค่ะ จนพิธีกรและคอลัมนิสต์ชื่อดังค่ะ โตมรสุขปรีชานะคะ ที่ชอบกินน้ำพริกอยู่แล้ว ยังตื่นตากับน้ำพริกที่พบหลายแบบมากๆ ในงานของเราเรามีน้ำพริกในบันทึกฝรั่งค่ะ น้ำพริกลาลูแบร์ซึ่งบันทึกเครื่องจิ้มชาวสยามสมัยอยุธยา ดูคล้ายๆน้ำพริกกะปินะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้พูดถึงพริกเป็นส่วนประกอบเลยค่ะยังมีน้ำพริกลูกละมาดปรับสูตรโดยกริดเหลือละไมนะคะ จากสูตรในตำราสำรับรอบปีของหลานแม่ครัวหัวป่า มีบันทึกในปี 2476 ค่ะ ผู้ร่วมงานเนี่ยจึงเผ็ดกันทั้งวันนะคะเผ็ดแบบยกนิ้วเลยค่ะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ค่ะคือการ kick off กระตุ้นให้เห็นคุณค่าของน้ำพริก เมนูคู่ครัวไทยนะคะ ที่เรารู้รสแต่อาจยังไม่รู้ที่มา ก่อนจะเริ่มยกทัพสร้างสรรค์รายการยกพลคนน้ำพริกค่ะหลายคนได้ยินแค่ชื่อก็คาดหวังแล้วค่ะ แล้วมองไปถึงการสร้างอาหารจานใหม่ เราไปฟังความเห็นคนแวดวงอาหารกันหน่อยค่ะ
เรื่องของน้ำพริกเนี่ยมันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญ เพราะว่ามันย้อนลึกลงไปถึงรากของเรา แล้วรากของเราอาจจะคนอาจจะบอกว่าพริกไม่ใช่ของไทยซะหน่อยนำเข้ามาเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว แต่ว่าพอเข้ามาแล้วมันก็กลายเป็นเนื้อตัวของเรา รายการยกพลคนน้ำพริก ที่ ThaiPBS กำลังจะทำ ในปีหน้าเนี่ยถ้าถามว่าคาดหวังอะไร ผมก็คาดหวังว่าเราคงได้เห็นน้ำพริกที่เราไม่เคยเห็นอีกมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่น้ำพริกแบบที่ซ่อนอยู่เป็นในวัฒนธรรมที่เราไม่เคยรู้จักเท่านั้น แต่อาจจะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่านวัตกรรม
ใครเกิดที่ไหนก็ต้องบอกว่าของบ้านตัวเองอร่อยสุดใช่ไหมแต่ว่าปกติเราก็ได้แต่พูดเนาะเราก็ไม่ค่อยได้เอามาเจอกันนะครับผมก็คิดว่านี่จะเป็นโอกาสที่คนที่ภูมิใจว่าของตัวเองอร่อยในแต่ละที่เนี่ยจะได้มีโอกาสมาประชันกันนะอย่างน้อยที่สุดจะดีกว่าไม่ดีกว่าก็ค่อยว่ากันแหละแต่ก็จะมีโอกาสได้สัมพันธ์นะครับได้มีโอกาสสัมผัสนะครับรสชาติแปลกๆใหม่ๆของที่อื่น
เนี่ยเราสามารถเล่าเรื่องได้โอ้โห100กว่าเรื่องในน้ำพริกหนึ่งถ้วยนะครับเพราะงั้นก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำ ภูมิปัญญานะครับหรือว่าวิถีชีวิตจริงๆเราเล่าได้นะครับว่า เราเขามีกรรมวิธีมีการใช้ชีวิตติดน้ำนะหรือว่าติดภูเขาอย่างเงี้ยเขาจะมีวิธีการเสาะหาใช่ใช่ใช่ครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนุกจริงๆ
ได้ยินคำว่ายกพลเนี่ยมันคือระดมกันมาหมดนะคะมือทำน้ำพริกไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศนะคะเราเชิญชวนเลยนะคะแล้วเราเชื่อว่า บรรดาคนทำน้ำพริกมือหนึ่งทั้งหลายเนี่ยที่มีตัวตนอยู่มากมายที่คนอาจจะไม่ได้รู้จักแต่นี่คือมือหนึ่งของประเทศทั้งสิ้นมือหนึ่งเหล่านี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครเราจะมาเจอกันค่ะแล้ว ThaiPBS อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่รวมพล มือหนึ่งของคนทำน้ำพริกเหล่านี้ค่ะ
รสปลา
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเชฟหมีกันไปนะคะรอบนี้ไม่ได้มาเสวนา
ค่ะ
มาร่วมงาน
พาคุณพ่อมานั่งคุย
เนี่ยคนนี้คุณพ่อเชฟหมีนั่นเองนะโกเจียวค่ะสนชัยนะคะเป็นแขกรับเชิญคือโกเจียวเป็นผู้เชี่ยวชาญอาหารใต้เมืองระนองละค่ะเชฟหมีเนี่ยบอกนะคะว่าคนทำอาหารอย่างเขาก็สนใจความเป็นไปได้ใหม่ๆในการปรุงซึ่งก็ดีละค่ะได้มาฟังเรื่องวัตถุดิบที่แต่ละท้องถิ่นต่างกันพอต่างพื้นที่ก็เลยทำให้มีน้ำพริกแล้วก็ผักเคียงต่างกันไปอีกนะคะ
จ้ะ
และตลอดครึ่งปีนี้ค่ะศูนย์สื่อศิลปะวัฒนธรรม ThaiPBS จะพาไปต่อกับกิจกรรมสัญจรเปิดเวทีเสวนาน้ำพริกโภชนะวัฒนธรรมแห่งยุคและร่วมถอดรหัสรสเดินทางกันแบบ3ภาคเลยนะคะภาคอีสานที่จังหวัดมหาสารคามกำหนดแล้วค่ะในวันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคมนี้ภาคเหนือค่ะไปที่เชียงใหม่วันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมและปิดท้ายที่ภาคใต้จังหวัดสงขลาค่ะเสาร์ที่ 24 สิงหาคมและเรามีแคมป์อีกนะคะเปิดครัวยกครัวน้ำพริกพื้นบ้านเป็นเส้นทางสู่เรียลลิตี้น้ำพริกแห่งปีในปี 2568 ค่ะ
รอติดตามยกพลคนน้ำพริกกันนะครับ
รอดูเลยนะคะ ยกพลคนน้ำพริก